สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโตแปดทิศ Story นะครับ อยู่ในช่วงโตอมูเลต วันนี้เราอยู่ที่วัดกระทุ่มเสือปลา อ่อนนุชกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของวัดกระทุ่มเสือปลากันนะครับ เป็นยังไง ตามไปชมกันครับ แล้วตรงนี้เราก็มาถึงแล้วครับ จุดจำหน่ายวัตถุมงคลของทางวัดกระทุ่มเสือปลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะมีพระพุทธรูปนะครับ สองพัน บาท มีหลวงพ่อโสธรด้วยนะครับ แล้วในนี้ก็จะเป็น ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณ แขวนไว้บูชาหัวนอน ป้องกันภูตผีปีศาจ จะไม่เกิดโรคภัยในครอบครัวท่านนะครับ ป้องกันคุณไสยถูกกระทำ แขวนไว้หัวนอนเด็กเล็ก จะไม่อ้อนไม่เจ็บไข้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลัง อ่า เป็นด้านหลังก็จะเป็นยันหนุมานนะครับ ขาวเป็นดาวเป็นเดือน ผืนละห้าร้อยบาทนะครับ วันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย อ่า ชั้นบนนี้นะครับ สี่องค์นี้เนี่ย องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ก็นี่นะครับ พระแก้วมรกตจำลองนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ องค์นี้ห้าร้อย นี้หลวงพ่อโสธรเหมือนกันนะครับ พ่อโสธรเนี่ยองค์ละห้าร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ พระประจำวันเกิด องค์ละพันสองนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ องค์ละสามร้อยบาท นี่ก็อีกชั้นหนึ่ง ก็เป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชเหมือนกัน ห้าร้อยบาทครับ จะมีอยู่สองสีนะครับ สีทองกับสีเหมือนหยกอะครับ ข้างล่างก็จะเป็น หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่หน่อย พันแปดนะครับ พระพุทธชินราชก็พันแปด นี่เขาก็จะจัดเป็นเซตเลยนะครับเพื่อนๆพระแก้วมรกต จะมี ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวนะครับ เป็นเซต เซตละสามองค์ พันห้านะครับ เซตหนึ่ง นี่ก็จะเป็น หลวงปู่ทวด ห้าร้อยบาทนะครับ มีสามสี จะมีสีหยก อ่า สีลมดำ แล้วก็ปิดทองนะครับ สีทอง ข้างล่างก็จะเป็น สมเด็จโตนะครับ ห้าร้อยบาท อันนี้ก็จะเป็นผ้ายันนะครับ วัดกระทุ่มเสือปลา เศรษฐี ห้าร้อยครับ เป็นป้ายนะครับ นี่หลวงพ่อโสธรองค์เล็กหน่อย สามร้อยครับ พระศิวลี มหาโชคลาภนะครับ องค์ละห้าร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นพระแก้วมรกตนะครับ ห้าร้อยครับ นี่เป็น ท่านเจ้าพ่อเสือนะครับ วัดกระทุ่มเสือปลา พันห้านะครับ พร้อมกระจกเลยนะครับ พันห้า แล้วก็จะท่านเจ้าพ่อเสือ ห้าร้อยบาท สีดำ สีทอง แล้วสี เนี้ยกระเบื้องโบสถ์ ห้าร้อยบาทเหมือนกัน ตรงนี้พันแปดนะครับ องค์ใหญ่หน่อยหลวงพ่อโสธร เซตนี้ก็ห้าร้อยครับ พันแปด เหรียญหลวงพ่อโตนครนายก รุ่นสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทันใจนะครับเพื่อนๆ ปลุกเสกโดยพระศรีรัตนโมลีนะครับ เจ้าอาวาสวัดประดู่ ฉิมพล พระครูพิพัฒน์สิริกุลนะครับ วัดศรีชมพู พระราชสิริ วัชระรังสีนะครับ วัดชินวรารามวรวิหาร พิธีพุทธาภิเษกอุโบสถวัดกระทุ่มเสือปลานะครับ วันที่เก้ามีนาคมหกแปด นี่ก็จะเป็นเหรียญเจ้าพ่อเสือนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับปลุกเสกปีหกห้า มาดูเหรียญเนี่ย อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อทองนะครับ วัดราชโยธา สามร้อยบาท นะครับ พร้อมกล่องนะครับ อันนี้เลี่ยมแล้วก็สามร้อยนะครับ นี่ทองแดงสามร้อย องค์ละสามร้อยนะครับ ทั้งทองเหลืองก็ทองแดง หลวงพ่อทองวัดราชโยธา นี่เป็น หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ เนื้อเงินลงยา นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ มีอยู่หลายเหรียญอยู่ ทองแดงสองร้อย นี่จะเป็นพระปิดตาพังประการนะครับ สิบสองนักษัตริย์หนุนดวง จะมีเนื้อสำริดฟาติน เนื้อกระไหลทองฝักเพชรนะครับ เนื้ออัปปาก้าหลังยันชนวน เนื้อสำริดฟาติน เนื้อทองแดงฟาติน อัปปาก้าลงยาดำ สองร้อย แต่เออขออภัยฮะ พระปิดตาเนี่ยห้าร้อย สิบสองนักษัตริย์หนุนดวง มาต่อกันฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ เจ้าพ่อเสือด้านหน้านะครับ ด้านหลังนี่รู้สึกว่าก็จะเป็นจตุคามรามเทพนะครับสามร้อยบาท นี่ก็เป็นหลวงพ่อพัดเหมือนกันเนื้อซาติน นะครับ ด้านหลังจะเป็นเจ้าพ่อเสือนะครับ สามร้อยบาท อ่า อ่ะ เจริญพร หนึ่งกรกฎาคม สองห้าห้าเจ็ดนะครับสามร้อยบาท ส่วนองค์นี้เนี่ยเนี่ยสองพันน่าจะเป็นเนื้อเงิน หลวงปู่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเนื้อนวะ รุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับห้าแปด จะมีนัมเบอร์ด้วยหกร้อยบาทครับ อันนี้ก็จะเป็นสามร้อยนะครับเสมาของปู่ทวด รุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์เหมือนกัน ส่วนนี้หลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนะครับสองร้อย หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสมุทรสงคราม นี่ก็เป็นเสมาของปู่ทวดเหมือนกัน น่าจะทองแดงลมดำ ส่วนนี้นะครับเหรียญพระครูกรุณาวิหารีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับรุ่นบูชาครูนะครับเนื้อเงินสองพันห้า ฝาบาทลงยาสีแดงนะครับสี่เก้าเก้า ทองแดงลงยาสีแดงสี่เก้าเก้าซาตินทองเหลืองสามเก้าเก้า ซาตินทองแดงสามเก้าเก้าทองฝาบาทสองเก้าเก้านะครับ ทองแดงผิวไฟสองเก้าเก้าทองแดงมันปูสองเก้าเก้านะครับ มาดูหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะปรับราคาแล้วนะครับหลวงปู่เผือกลงยาเนี่ยทองแดงลงยาสีแดงเนี่ยในนี้เขียนห้าร้อยบาท อันนี้เป็นเนื้อซาติน ส่วนนี้ เนื้อฝาบาทนะครับสองร้อย นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช่างให้นะครับเนื้อเงินรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์เหมือนกันหกร้อยเป็นเหรียญเล็กนะครับ แตก นี่คือหลวงปู่ทวดนะครับ เม็ดแตงร้อยหกสิบ น่าจะเป็นทองเหลืองส่วนทองแดงก็ร้อยหกสิบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ พุทธ แก้ชง วัดกระทุ่มเสือปลานะครับ ห้าร้อยบาท นี่ก็จะเป็น เหรียญเจ้าพ่อเสือนะครับ ทองแดงผิวไฟสามร้อยนะครับ สวยนะเนี่ย ซาตินทองเหลืองแดงสี่ร้อยบาทนะครับ อันนี้ลงยา ห้าร้อย ตรงนี้น่าจะเป็นอะไร อ่า เป็นเสือนะครับ เลี่ยมแล้วแต่ไม่ได้บอกราคา น่าจะสี่ร้อยบาท ยันพัดเงินพัดทองมาหลวงพ่อพัดนะครับวัดห้วยด้วน อ๋อ ก็พระพุทธรูปเนี่ยสองพัน เดี๋ยวก็จะเป็นพระยันท้าวเวสสุวรรณนะครับหกสิบบาท มีสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ ของวัดกระทุ่มเสือปลาเลยปีหกแปด นี่จะเป็นไม้คทาเศียรพญานาค เมตตามหานิยม มหาลาภนะครับ ปราบศัตรูภัยรี ตลอดฤทธิ์ อำนาจคุณไสยต่างๆนะครับ อ่ะ พันห้าเพื่อน อ่า ก็จะมีไม้ท้าวเวสสุวรรณด้วย เครื่องรางไล่ผีแก้คุณไสย ท้าวเวสสุวรรณนี่ถือเป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะครับ จะมีสองไซส์ก็คือไซส์เล็กเนี่ยเก้าร้อยบาท ไซส์ใหญ่เนี่ยพันห้าครับ เนี่ยสวยเหมือนกัน ข้างล่างก็จะเป็นผ้ายันท้าวเวสเหมือนกันนะครับผืนละยี่สิบ ด้านในก็จะเป็นกุมารไข่เรียกทรัพย์กฐินสามัคคีป้ายรุ่นมหาเศรษฐีทวีทรัพย์อะหลวงพ่อโตนครนายกห้าร้อยเจ้าภาพบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะครับสองหมื่นรับหลวงพ่อทองเลยวัดราชโยธาหนึ่งองค์ ข้างหลังจะเป็นยันหลวงพ่อพัดนะครับ พัดเงินพัดทองมาเหมือนกัน สีแดง อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ เนื้อเงินลงยาสองพันห้าร้อยเบอร์อะไรสิบแปดอ่ะพยันเหรียญหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์นะครับอัปปาก้าซาตินเหรียญละสามร้อยบาท มีเยอะอยู่นะเพื่อนๆ มาที่วัดได้เลย มาทำบุญมาเช่าวัตถุมงคล พกความเป็นมงคลติดตัวกลับบ้านนะครับ ส่วนอันนี้เนื้อซาตินนะครับ สองร้อย เนื้อทองแดงเนี่ยร้อยหนึ่ง ทองเหลืองร้อยหนึ่งนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์ทำบุญสองพัน อ่า โอ้ยเงินเลยสกาวเลยสวยเนี่ย ทองเหลืองร้อยหนึ่ง ทองแดงร้อยหนึ่ง นะครับหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์นะครับปลุกเสกโดยวัดกระทุ่มเสือป่า นี่ก็จะเป็นเหรียญ เจ้าพ่อเสือเสมารุ่นทานบารมีสองร้อยบาทนะครับ เป็นเสมา พร้อมกล่อง ส่วนนี้ ก็เป็นหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์นะครับองค์ละสามร้อยพร้อมเลี่ยม หลวงปู่เผือกย้อนยุคนะครับรุ่นบูชาครู สองร้อยบาท ปลุกเสกโดยวัดกระทุ่มเสือปลา อ่ามีทั้งทองแดงและทองเหลือง มีลมดำด้วย โอ้ เหรียญหลวงพ่อโตนครนายก รุ่นสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ทันใจ จัดสร้างโดยวัดกระทุ่มเสือปลา สติกเกอร์ท่านเจ้าพ่อเสือ นี่ฮะท้าวเวสสุวรรณร้อยหกสิบ หลวงปู่ทวดนะครับสองร้อยตั้งหน้ารถ นี่ก็ตั้งหน้ารถนะครับพระศิวลีที่สังฆจายพระอุปคุต ค้าขายเดินทางมีชัยนะครับ เป็นสามพระอรหันต์ผู้มากด้วยลาภนะครับมากด้วยใจนึก แล้วก็ปราบมาร อ่า นี่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์ลอย ไม่บอกราคา นี่ก็เป็นเจ้าพ่อเสือนะครับ สองร้อย แล้วก็ เจ้าพ่อเสือมีกรอบสี่ร้อย เนี่ยพร้อมกล่อง สามร้อย เจ้าพ่อเสือรุ่นหมื่นยัน เป็นเหรียญนะฮะ ก็เป็นเหรียญอาร์ม นะครับ สองร้อยบาทมีทั้งทองเหลืองทองแดงทองแดงลมดำนะครับ ใหญ่อยู่สวยด้วย พญาครุฑนะครับพันห้า องค์ล่างเนี่ยเป็นพญาครุฑ มหาทรัพย์สินทองเหลืองปิดทองคำ เจ็ดพันห้าร้อยครับ แล้วก็องค์นี้ ทองเหลืองนะครับ ปิดทองคำแท้ ห้าเก้าเก้าเก้า เสือมงคลวัดกระทุ่มเสือปลาตัวร้อยนะครับเสืออยู่เจ็ดตัว อันนี้ก็เป็นราหูอมจันทร์นะฮะ อ่าเป็นเหรียญราหู มีเยอะอยู่มีทั้ง พร้อมกล่องแล้วก็พลาสติกนะครับ
ช่วย ครูให้หน่อยนะ เดี๋ยวเรายกมาให้ยกเข้าไปเรียนเป็นแถวนะ
ก็จะมีพระพิฆเนศ ห้าร้อย อ่ะองค์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแปดร้อย
มาต่อมาอีก
อ่า นี่แบบน่ารักฟุ้งฟิ้งห้าร้อยบาท นะครับ อันนี้องค์นี้พันหนึ่ง
มาอีกยังไม่ครบ
มีแม่นางกวักด้วย นะครับพันหนึ่ง องค์เล็กหน่อยเจ็ดร้อย นะครับ หลวงปู่ถิ่นนะครับอดีตเจ้าวาดวัดทุ่มเสือปลานะครับ พันหนึ่ง อ่ะราหูอมจันทร์ อ่ะมี หลวงปู่ศิลาด้วย รูปภาพ พายันหกสิบบาทมีสีส้มสีเขียว นะครับ อ่า นี่ก็เป็นเหรียญเจ้าพ่อเสือนะครับ พันเก้าครับเพื่อน แล้วก็ หมดแล้วนะครับ วัตถุมงคล ที่ระลึกเพื่อบูรณะวัดนะครับ คลิปต่อไปจะพาเพื่อนไปชมวัตถุมงคลที่ไหนนะครับ โปรดติดตามต่อต่อไปได้เลยในช่อง YouTube โตแปดทิศ Story ในช่วงนี้คือโตอมูเลตนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง โตแปดทิศ Story กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ